ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย ซึ่งมันเยอะมากครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 550,000จนถึง 720,000สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 400,000 จนถึงกระทั่ง 600,000 บาท ขึ้นอยู่กับปี รุ่น สภาพและของแต่งครับ กับ Isuzu d-max รุ่น Spark โดยส่วนตัวลุงมองว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นทำมาหากินนะครับ เพราะเราจะเห็นว่ามันอยู่ในรถเชิงพาณิชย์ค่อนข้างมาก และในกลุ่มเกษตรกรรมก็ได้รับความนิยมอยู่พอสมควร อย่างคันนี้เองนะครับ ลุงก็ชอบเรียกว่ารถขนกระหล่ำเพราะเป็นแบบขับ 4 มีคอกขนของได้ ขึ้นได้ทุกดอย อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้ Isuzu ต้องบอกว่า ค่าบำรุงรักษาค่อนข้างต่ำและซ่อมได้ทั่วไทยครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณที่อยู่ในช่วง 400,000 จนถึง 600,000 บาท คุณจะหารถประเภทนี้มาใช้งานได้ เอาไปทำรถ RV ก็ได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ